โอเคนะฮะก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะฮะอยู่กับผมกากาแมน Channel นะฮะ วันนี้นะครับผมก็มาสอนวิธีการ คืนชีพเจ้ามังกรนะฮะ โอเคเดี๋ยวแป๊บนึง โอเคนะฮะ อย่างแรกที่คุณต้องทำก็คือมีเจ้า End Crystal นะฮะ นำมาวางพวกแท่นตรงนี้นะเอ้ยไม่ใช่ ไม่ต้องวางก็ได้ครับไม่ต้องวางก็ได้ คุณนำเจ้าเอ็น เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยว แต่ให้ไข่นะฮะมันอยู่ตรงยอดตรงนี้นะฮะไม่งั้นมันจะไม่เกิดให้คุณนะฮะ วาง End Crystal ตามนี้เลยนะครับ ให้ครบ4ทิศทาง นี่ ครับโอ้โห ไข่ Ender Dragon หายไปนะฮะ คุณก็รอนะฮะ นี่ฮะเดี๋ยวผมก็ขึ้นไปดูก่อน มันมีอะไรหรือเปล่า มืดว่ะ เดี๋ยวกินน้ำยานะ เดี๋ยวว่า night vision นี่ โอ้โห อุ๊ยชิบมาแล้วครับ นี่นะเจ้า Ender Dragon นะฮะ โอ้โห เป็นไงกันบ้างนะครับ การคืนชีพเจ้ามังกรนะฮะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูใหม่อีกรอบนะฮะเดี๋ยวผม ขอทับคิวก่อน ทับ Q S E โอเค มาดูกันอีกรอบนะฮะ โอเคไข่ Ender Dragon หายไป เสกมาใหม่ก็ได้นะ นี่ แล้วก็วาง End Crystal ไว้เหมือนเดิมนะฮะ ตามนี้เลยนะครับตามนี้เลย แล้วก็ปึ๊บ โอเค นะฮะ โอเคได้อีกรอบไหม มันจะได้อีกรอบนะมันจะได้เรื่อยๆ โอเคนะฮะ เดี๋ยว มันเด้งเลย ฆ่าทิ้งเลย มึงนี้สิมึงนี้กู ไปไหนวะ ช่างมันนะฮะ โอเค นั่นนะครับ Ender Dragon ซึ่งประโยชน์ของมันนี่ ถือว่ามีอยู่นะฮะ เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูในคลิปต่อไปนะฮะ ประโยชน์ของเจ้า Ender Dragon นะฮะ เรียกว่าโคตรโหดเลยนะฮะ สำหรับวันนี้นะฮะกากาแมน Channel ขอจบเพียงเท่านี้นะฮะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ เจอกัน คลิปหน้านะฮะ